โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้อยู่กับเกม Devil May Cry ภาคที่สี่เช่นเคยครับผม มาต่อกันเลยฮะ โอเค <coughs> เราก็ได้ key item มานะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถไป หนีได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ไป เพื่อทำลายนะครับอย่างนี้เลย ก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันให้ทำอะไร เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เข้าไปไม่ได้เหรอ โอเค เออโอเค เราต้องขึ้นข้างบน โอเค เออ มันทำไมไหนต่อวะ กลับใช่ไหมเนี่ย โอเค น่าจะกลับนะ โอเค ปึ๊บ โอ้ย ปึ๊บ เออ เรียบร้อย ยังไม่ ยังมีอีก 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 มารอบสุดท้ายละ เออ โอเค เราต้องมาแก้ อ่า ใช่ เราลงไปข้างล่างฮะ เดี๋ยว โอเค เรา เรายังเปิดไม่ได้นะ ตรงนี้ เออ โอเค เราต้อง ไปหาอะไรอีก ตอนนี้เรายังทำอะไรกับตรงนี้ไม่ได้ เหมือนเดิม โอเค เราก็น่าจะต้องไป หานี่เหมือนเดิม แล้วมันไม่ใช่กระปุ่มมันนะ โอเค ตรงนี้ ไหนที่บอกว่ามันยังทำอะไรไม่ได้ โอเค เราต้องไปหาของมาเพื่อ อันนี้นะครับ เพื่อจะทำให้เราเปิดไอ้ตรงไอ้ตรงเมื่อกี้ได้นั่นเอง โอเค ไอ้เหี้ยไม่ได้ครับ แล้วเข้าประตูตรงนี้ทางเดิมเลยครับฮะ ตรงนี้เราก็สามารถเอาอันนี้ไประเบิดตรงนี้ได้แล้วก็ แล้วว่าเราต้องไปเอาเอา อีกอันหนึ่งมาเพื่อทำลายตรงนี้แล้วก็เอาทั้งสองอันไปนะครับ มันระบบมันจะซับซ้อนนิดหนึ่ง ตรงนี้ อ่า เราต้อง อ่า ไปหา อันนี้มาก่อน อีกอันหนึ่งมาใส่นะครับ ซึ่งน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวขอสำรวจตรงนี้แป๊บหนึ่งนิดหนึ่ง อ๋อยังไม่เปิดเราน่าจะต้องอ้อมมา ตรงนี้อะไร โอเคนี่คือข้างตรงที่เดิมนะครับก็กลับไปอ่ะ โอเค เราน่าจะมาเราน่าจะต้องไปฝั่งเมื่อกี้ครับผมถูกแล้วนะ ขอดูอะไรนิดนึง โอเคไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวได้วะ โอเคไม่ได้ ต้องกลับทางเมื่อกี้ทางเดิมนะครับ ตอนนี้ คิดว่าใช่นะ โอเค โอ้อัศวินมาเลย เออแทงเรียบร้อย เออ โอเคไปต่อเลย ตอนนี้ก็จะ เราต้องไปหาไอไออ่านี่แหละ ผมว่าเป็นโล่อ่ากันไฟตรงนี้นะครับ มันจะกันไฟได้ โอเคไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ อ่ะโอเค โอเคทำลายนี้ เรียบร้อย ลองทางนี้ต่อเลย แล้วก็จะเข้ามาข้างในแล้วนะครับ แล้วก็น่าเจอกับศัตรู พวกนี้ โอ้ โห ปึ๊บมา โอเคเดี๋ยวมา จับพุ่ม สับสับสวยยึบจับพุ่ม ฟัน เออ เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราก็ต้องมาทำลาย ฟันเรื่อยๆโอเค ตัวนี้จะเปิด แล้วก็จะมีตีนรอเราอยู่อีกเพียบ จับทุ่มหน่อยหนู จับทุ่มมา จับทุ่มอีกมาจับทุ่มอีก เดี๋ยวผมรอมันมาดีกว่า เพราะไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปทางนู้นอีกแล้วไปเลย ไป ไปทางนั้นอีกทางนึง ประมาณทางนี้ครับ โอเค ไปต่อ ไปเลยโอเค มันช่วยฆ่าศัตรูด้วย ไปโอเค แล้วก็ผลักมันเข้านี้ ผลักมันเข้านี้ โอเค เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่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  เออโอเค แล้วก็ไปเอาอันนู้น อันตรงนู้นนะครับมาใส่ ก็เปิดประตูได้ละ อ๋อใช่ผมต้องเอาอันนึงมาทำลาย ลืมลืม <coughs> โอเค เอาขอหนึ่งมาแล้วนะ เอานี้ละ ไป ไปงด ไป โอเค ไปเลย โอเคเรียบร้อย แล้วเราก็ต้องเอาไปสองอัน แล้วก็มีศัตรูดักแล้วก็ ปาดไป ใส่ไฟใส่ไฟเออ ไปเลย ปึ๊บไปเลยโอเค ไปหมดสวย แล้วก็เอาอันนี้มาใส่นี่ ปึ๊บโอเค แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ครับผม เดี๋ยวนะ โอเคผ่านไปนู้น ไปอีก โอเคเรียบร้อย เปิดประตูตรงนี้เรียบร้อยผม ไปต่อเลย แต่ว่าไม่รีรอ cutscene เจอบอสนั่นเอง โอ้โห เปิดมาก็อันนี้แล้ว ตอนนี้เราเหมือนอยู่นอกปราสาท
This blizzard must be these demons.
ดูว่าไอปีศาจพวกนี้นะครับมันจะ อยู่แค่ในหิมะนะตอนหิมะตก แต่นี่มันมาเป็นแค่ตัวล่อเองนะครับนะ ปุ๊บปุ๊บโตหน่อยโตหน่อยอืออือ โอเคตัวจริงมาแล้ว ไม่เฮ้ยโดนกิน ไม่ทัน โอเคตัวจริงโผล่มาแล้ว
So this is what you really look like.
เออเป็นตัวจริงของแกสินะ แกนี่มันฉลาดจริงๆ
Cut me some slack. I'm just not big on toes.
จะตัดแก ให้เป็นชิ้นๆ โอเค แกคิดจริงๆหรือว่าฉันจะแค่เขาพวกนั้นของแก
Finish this quickly. It's gonna scar me for life.
ถ้าฉัน ไม่ทำได้แบบ เร่งรีบ ฉันจะขยี้แก เออ
Uh...
หลายแล้วก็พูดอย่างเงี้ย ปุ๊บลบ พูดจะพูดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ลบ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 เอ้ย ฟันฟันฟันแปลผิดแปลถูกขออภัยนะครับ โอเคเรียบร้อย จับทุ่มหน่อยหนู โอเคมันพ่นควัน แล้วมันจะหายตัว มันจะมาแค่ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกตัวผู้หญิงพวกนี้ มาหน่อยมาหน่อย จับ อือ ออกมาหนู อย่ากลัวไปเลย จับทุ่มมา เออ ฟันฟันข้างในข้างในตัว ฮะ โอเค ฟันฟัน เออเรียบร้อย โอ้ เฮ้ยจับ จับได้เว้ย เออ จับเวียง จับเวียง เรียบร้อยโอ้โห ดึงมาตัวหนึ่ง แกคิดแล้วเหรอ ว่าแกทำลายฉันได้ไม่มีทาง
It's exactly what I think.
พี่น้องของฉันจะมาพวกเขา เดี๋ยวกูไม่จบโดนมึงโดนด้วย โดนโอ้ ไอ โอ้โหเละ
<sighs> Come on, it's just nasty.
มาเถอะหน้า บ้าเอ้ย
Wait, did he say brothers?
เดี๋ยวนะ นี่แกพูดพี่น้องเหรอ แมงไม้ปีขโยงฮะ ข้างในโอ้โห จากโลกปีศาจ
Oh, that's fair.
น้ำ
Now I've got to fight a whole herd of these things?
มันโคตร แฟร์เลย โอเคต้องจัดการ ซัดมันกลับไปที่ โลกปีศาจแล้วก็ปิดประตูซะ โอเค
Sorry, pal.
โทษทีนะ
We're closed.
ฉันปิดแล้ว โอเคได้เป็น key item อีกอันหนึ่งนะครับประตูนี้ก็เปิดแล้วนะครับ โอเค ตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ไป โอเค The rank A นะครับ ก็โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับ part นี้นะครับใครที่ชอบ part นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยช่วงนี้อาจจะไม่ลงคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ